สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับครูเป้สราวุธหมื่นกัญญา และรายการความสุขสร้างได้อย่างง่าย สไตล์ครูเป้ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วครับ ว่ากันด้วยเรื่องของเลขห้าครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าใครที่เรากำลังสนใจ หรือใครที่เราอยากจะทำความรู้จักด้วย ว่าเขามีนิสัยใจคอแบบไหน เป็นแบบไหน เป็นนิสัยยังไงนะครับให้ลองไปสอบถามพูดคุยกับคนที่เขาสนิทด้วยอีก ห้า หรือ เจ็ด คนครับ ว่าอีก ห้า หรือ เจ็ด คนมีนิสัยแบบไหนก็มีแนวโน้มหรืออนุมานได้ว่าเขาจะมีลักษณะพฤติกรรมเป็นอย่างนั้นด้วยเสมอครับ ทฤษฎีอธิบายไว้ครับว่าใครก็ตามแต่ที่มีเพื่อนสนิทหรือเราเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มกวน ห้าถึงเจ็ด คนเป็นต้นไปเราจะรับเอาพฤติกรรมส่วนใดส่วนหนึ่งของเพื่อนของเราของกลุ่มของเรามาไว้เป็นส่วนหนึ่งของเราเสมอครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราอยากจะมีความสุข ให้เราเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับกลุ่มคนที่มีความสุข กลุ่มคนที่มีความสุขคือสดใส แจ่มชื่น เบิกบาน พูดแต่เรื่องที่เป็นบวกครับ ไม่บ่น ไม่โวยวาย ไม่ขี้หงุดหงิด เนี่ยครับ คือกลุ่มคนที่มีความสุขแล้วเราก็จะมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมเป็นแบบนั้นด้วย แต่ถ้าเราอยู่ในกลุ่มคนฝั่งตรงข้ามครับ พยายามคุ้นเคยกับกลุ่มนี้ให้น้อยที่สุดครับ ถ้าไม่จำเป็นแล้วเอาตัวเองย้ายมาอีกกลุ่มหนึ่งให้มากที่สุด หรือให้บ่อยๆสม่ำเสมอได้ เท่านี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะทำให้เรามีความสุขอย่างง่ายนะครับผม อ่ะ อี พี หน้าจะเป็นยังไงนะครับ เป็นเรื่องอะไรแล้วกลับมาติดตามนะครับ กับความสุขสร้างได้อย่างง่ายสไตล์ครูเป้ ส่วน อี พี นี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย